Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เชิญทุกคนนะคะ
เจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ
อ่ะพี่เอขา
ค่ะ
เอาเรื่องซีรีส์วายนี้กันเก็บงำมานาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะบอกทุกคนได้ <laughs> สักทีไอเดีย
สักที ค่ะ
มันคือเรื่องเดียวกับที่พ่อรองพูดไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็คือเรื่องเดียวกันค่ะ เพราะว่าใช้นักแสดงรุ่นใหญ่หมดเลยค่ะอุ้ยเสียงอะไรดังเนี่ย
ค่ะ
เออตายแล้ว อุ้ยตกใจนึกว่าระเบิด
ลุก น้องเขาตัวใหญ่ค่ะน้องเขาต้องกินเรียนเก่งหวานน้อย
ขอโทษนะคะแม่เป็นคนตัว
อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่เอกกับซีรีส์วายเรื่องนี้ทำไมเราถึงลงทุนเอง
คือพี่เออ่ะรู้สึกว่าอยากแนะนำคนในบ้านหลายๆ คนที่ทุกคนยังไม่รู้จักให้ได้รู้จักไอเดียพี่เอก็นั่งจินตนาการคือเป็นจินตนาการของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
คือเราเป็นคนอยากทำละคร แล้วเราก็คิดว่าเออบ้านที่เราอยู่ที่ภาคใต้อะค่ะ มันน่าจะเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งไอเดียค่ะ ก็เลยพล็อตขึ้นมานั่งสืบขึ้นมาก็เลยรู้ว่าที่นี่ก็คืออาณาจักรตาพรลิงไอเดียค่ะ เรื่องราวก็จะเกิดขึ้นที่นี่ไอเดียค่ะนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่ารักสาบสูญเพราะว่าความรักทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้ว แล้วมันสาบสูญไป แล้วก็มาสู่เกิดไม่รู้กี่ชาติไอเดียค่ะ
อุ้ยแสดงว่า
ตามหากันไอเดียค่ะ
ทำเป็นพีเรียดด้วยแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะพีเรียดพีเรียดไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วอะค่ะ ไม่ได้พีเรียดยุคสุโขทัยอยุธยาพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าปกติพี่ใหม่จะทำบุพเพอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นอยุธยาแต่ของพี่เอเนี่ยค่ะ เป็นอาณาจักรตาพรลิงไอเนี้ยค่ะ
สองพันปี
พี่เอก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวพี่เออะค่ะ เกิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็พล็อตเรื่องมาเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะมีความรักแล้วก็ไม่สมหวังไอเนี้ยค่ะ แล้วก็พรากจากกันแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในโลกปัจจุบัน
อ่า
แล้วก็ตามไปหาอดีตไอเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นที่มาที่ไปของคำว่ารักสาบสูญในเรื่องก็จะมีอดีตกับปัจจุบันสลับกันไป แล้วก็ ซี จี ที่ไม่แพ้แม่เบี้ย
อ่า
ที่ทุกคนเห็นนะคะแฟดแคททำให้เองไอเดียค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดารานักแสดงก็แบบว่าเออมาริสาแอนิต้าพ่อรองแม่แอลอัมพายเดียค่ะ นักแสดงมากฝีมือเต็มไปหมดเลย เลยอยากให้ทุกคนมองซีรีส์วายของพี่เอว่าเหมือนคุณดูละครพี่เอทำอะค่ะ แต่เป็นละครแนวใหม่ที่ตามใจหัวใจตัวเองที่อยากให้ทุกคนมองไอ้เนี้ยค่ะ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่มาจากความตั้งใจจริง ๆ ที่อยากให้ทุกคนได้ดูไอ้เนี้ยค่ะนะ
อันนี้ลงทุนเยอะไหมพี่เอเพราะว่าพี่เอไม่ได้ลงทุนทำละครมานานมาก
เยอะค่ะ ใช่ อันนี้ลงทุนเยอะเป็นผู้อำนวยการสร้างเลยค่ะเรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้งบมาจากช่องไอ้เนี้ยค่ะ เราก็มีงบตัวเองที่พี่เอขยันที่ทุกคนบอกว่าเป็นหนี้ร้อยล้านหรือเปล่า ก็คือนี่แหละค่ะ คือหาเงินเพื่อจะมาทำละครตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีเล็ก ๆ น้อยๆ ให้เรามาด้วย ซึ่งน่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยผสมผสานกัน ก็มาออกมาเป็นรักสาบสูญ
อ่า แสดงว่าที่ไปที่มาคือขายไข่พะโล้เพื่อมาสร้างซีรีส์วาย
อ่าใช่ด้วยเนี่ยค่ะ เปิดตลาดก็ด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็ทีมงานเนี่ยค่ะ
เออ
เวลาทำงานปุ๊บก็ มาเออเอาปัจจัยไปเพื่อซีรีส์วายอย่างเดียวค่ะเพื่อจะให้ทุกคนได้ดูในละครเรื่องนี้อย่างเดียวค่ะ
อ่า อ่าทำไมต้องเป็นอู่องศา
คือพี่เออ่ะเอาองศาคือจริงๆไม่ใช่อู๋กับองศาอย่างเดียวคือรวมเด็กล็อตใหม่บ้านพี่เอไว้หลายๆคนเลยให้พี่ใหม่มา casting ดูว่าคนไหนเคมีเข้ากันพี่ใหม่ก็บอกว่าอู๋กับองศาหรือว่าทีมงานที่ช่วยกัน casting อะค่ะเคมีจูนกันมากแล้วก็มีน้องๆเลโอน้องมอสน้องทาคินะคะน้องแพทน้องติทุกคนเล่นกันหมดเลยเลยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีติตะแล้วมีพี่จินจินนะพี่โน้ตวัชรบูรณ์มาอยู่ในเรื่องนี้หมดเลย on air ในช่องสามนะคะ
อันนี้ทุกคนมาได้อันนี้ทุกคนได้ค่าตัวไหมหรือว่ามาเล่นเพื่อพี่เอ
วันที่แปดนะคะ อ่ะ บางคนก็เออเล่นให้ฟรีก็มีค่ะแต่ส่วนมากพี่เอจะให้ค่าตัวเหมือนพี่แพทบอกว่าพี่แพทที่เป็นนายแบบจากอังกฤษอะค่ะมาเล่นด้วยพี่แพทบอกว่าเรื่องนี้พี่แพทไม่เอาค่าตัวก็ได้พี่เออยากสนุกอยากสนุกแต่สำหรับคนอื่นมอบให้ค่าตัวอย่างทุกคนเออเขาเรียกว่าใช้ความว่าเหมือนกับให้ทุกคนนี่เนี่ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า เออเออ เออ อ่ะอันนี้ไม่ไปไปตามที่พี่เอเคยพูดไว้ว่าอยากให้นักแสดงมีงานละครได้สร้างงานสร้างอาชีพให้ทุกคน
ใช่ คือตัวเราเองส่วนหนึ่งอ่ะก็อยากดูฝีมือของนักแสดงที่รุ่นใหญ่ที่มากด้วยฝีมือไอ้เดียค่ะเหมือนอานโอลิเวอร์ไอ้เดียค่ะพี่อ่านโอลิเวอร์พี่เอพศินพี่บิ๊กสรุตไอ้เดียค่ะพี่โน้ตวัชรบูรณ์เราก็อยากดูซึ่งไม่ได้ดูนานแล้วพี่เอก็เอามารวมแล้วพี่เอก็เป็นคนชอบดูฝีมือพวกเขาแสดงก็พี่เอก็ได้ดูด้วยพี่เอก็เลยมีความสุขก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูด้วยไอ้เดียค่ะทุกคนจะได้มีความสุขเหมือนที่พี่เอมีความสุขไอ้เดีย
หลายคนถามไหมพี่เอไม่เล่นด้วยในเมื่อแบบว่าเป็นการรวมญาติที่รู้จักกัน
ค่ะ จริงๆนะอยากเล่นมากบอกคนเขียนบทเอออาจจะเล่นเป็นนกหรือเล่นเป็นอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีสัตว์เทพคือพี่เอดูหนังจีนเยอะก็เลยบอกคนทำ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมนะ เออ เออ
ซี จี ว่าขอใส่สัตว์เทพไปเยอะๆนะอะไรเนี้ยคนทำ ซี จี บอกว่ามันแพงนะพี่เออุ้ยตอนนี้ดูสุดสองสวรรค์อยู่ติดมากอะไรเนี้ยค่ะตอนช่วงทำอะค่ะขอเป็นแบบนั้นเลยนะคะแก้แล้วแก้อีกค่ะเพื่อจะให้เหมือนในเรื่องนั้นแต่ปรากฏว่าก็ให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะคะว่าได้ประมาณไหนก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่ไม่ได้เล่นนะคะก็เพราะว่ามัวแต่หาตังมาผลิตละครนะคะก็เลยเป็นแม่ค้าขายอยู่ที่
เออ
เอ เอ เอ่อ เอแฟร์เนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้เล่นเนี่ยค่ะไม่มีคิวไปถ่ายนะคะ
อยากอยากถามว่าพี่เอวางงบประมาณเท่าไหร่ที่ลงทุนไป
ค่ะคือ
กับซีรีส์
จริงๆอ่ะวางไว้แค่แค่แบบสิบล้านปลายปลายแต่ตอนนี้ค่ะอ่ะยี่สิบล้านอะไรเนี้ยแต่ตอนนี้มันเกินด้วย
ยี่สิบอ่ะอ่ะ
ซี จี ที่พี่เออ่ะไม่พอใจไอ้เนี้ยค่ะคือหมายถึงว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้ไอ้เนี้ยค่ะก็มีแบบว่ามีเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดเหมือนสัตว์เทพไอ้เนี้ยค่ะเราก็ต้องออกแบบด้วยอะไรด้วยไอ้เนี้ยมันก็เลยเวอร์วังก็เลยบอกว่าตัวเล็กไม่ได้นะต้องตัวใหญ่มากๆขนาดเราทำงูแม่เบี้ยยังตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นสัตว์เทพต้องตัวใหญ่ยิ่งกว่าไอ้เนี้ยค่ะก็กลายเป็นปรากฏว่าก็เทงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
เออ อ่า อ่า ในแง่ของผู้จัดเรามองตลาดของซีรีส์วายยังไงบ้างนะวันนี้ที่พี่เอได้ลงทุน
ค่ะ จริงๆอ่ะสำหรับพี่เออ่ะพี่เอไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดว่ามันเป็นซีรีส์วายเลยอ่ะพี่เอคาดคิดเหมือนเป็นละครเออซีรีส์ปกติเลยแต่ความรักของคนในซีรีส์พี่เอบอกคนเขียนบทว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้มันรักกันแบบไหนก็ได้ให้มันเจอกันเองรักกันเองคือไม่ได้แบบว่าเหมือนบังคับรักอ่ะที่ต้องเป็นแบบว่าเออ ติกับพี่เอต้องต้องเจอกันแล้วต้อง spark กันไม่ใช่ให้มันดูแบบว่าไปเรื่อยๆใช่อย่างเนี้ยแล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่กันหมดเลยติตาก็เล่นคุณหมอมินน่าซึ่งเป็นนางสาวเชียงใหม่อย่างเนี้ยค่ะก็มาด้วยอย่างเนี้ยค่ะมียูริแอบแฝงด้วยค่ะไม่ได้มีวายอย่างเดียวอย่างเนี้ยค่ะ
อ่ะ หลายภพหลายชาติ เออ เออเออ อ่ะพี่เอภูมิใจกับ ทีไอ teaser ไงเพราะหลายคนก็ชมว่าเคมีมันไปได้
ค่ะ ใช่พี่เอก็ก็ดีใจเพราะว่าเวลามาวงการวายแล้วมันจะ sensitive ไปเนี้ยค่ะกลัวคนจะแบบมองว่าเออใช่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยอยากทำทุกอย่างอะค่ะเติมตลอดเติมตังตลอดให้มันดูแบบว่าให้มันดูแบบว่าทุกคนจะไม่ต้องว่าพี่เอได้อะ
ตั้งแง่ เออเออ
ว่าเหมือนขี้เหนียวทำไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยใจดีไอ้เนี้ยเหมือนกับที่ทุกคนมองว่าพี่เอใจดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูผลงานที่ใจดีของพี่เอไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
เออเออ เออ อ่า อ่าให้พี่เอฝากว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
วันที่แปดตุลาคมนะคะเวหลังละครค่ำไอ้เนี้ยค่ะก็ต่อด้วยละครของพี่เอเลยไอ้เนี้ยค่ะรักสาบสูญนะคะ
วันที่แรกคือวัน
วันที่แปดตุลา แปดตุลาค่ะ
เออ
แล้วเปิดตัวแถลงข่าวใหญ่นะคะเชิญทุกคนด้วยนะคะ
อ่า
ที่วันแบงคอกนะคะวันที่สองตุลาคมไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
เออ อ่า อ่า อ่าพี่เอเขาถามเรื่องพี่อ้ำหน่อยวันนั้นที่พี่อ้ำเป็นลมกลางวงสัมภาษณ์หลายคนเป็นห่วงอาการ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นางเขาเป็นยังไงบ้าง
คือแบบวันนั้นนะคะบอกเออคนเยอะมากในตลาดอ้ำอ้ำนะคะน้องอ้ำก็แบบว่าเวลาคนเยอะแล้วแบบว่ามันอัดแน่นแล้วน้องอ้ำก็แบบเหมือนกับว่า หน้ามืดนิดหน่อยด้วยน้องอ้ำอะค่ะเป็นคนทำอะไรแล้วตั้งใจมากเหมือนเขาทำอ้ำแฟร์ของเขาอะค่ะเขาไม่หลับไม่นอนเลยค่ะเขาเช็คทุกอย่างนะคะเช็คถึงตีสี่ตีห้าก็ยังนั่งเช็คอยู่เลยไอ้เนี้ยค่ะเวลาเสร็จงานปุ๊บก็มาทำงานต่ออาจจะเจออากาศที่อากาศน้อยอย่างเนี้ยก็เลยแบบว่าเป็นลมอย่างเนี้ยค่ะแต่เวลากินน้ำอ้อยพี่เอน้องอ้ำก็ชื่นใจขึ้นมาเลยนะคะอ้อยเอแอบขายของนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็ใช่อีสินค้างงมาก เออจริงๆเรามีการบอกให้เขาเขายังไงปล่อยวางบ้างไหมเพราะว่าเขามาทุกวันแล้วก็
อ๋อบอกทุกวันเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่นิสัยน้องอ้ำอะค่ะที่ปล่อยวางอย่างเนี้ยค่ะเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะเขาอยากให้ร้านค้าทุกคนขายได้อย่างเนี้ยแล้วทุกคนแต่ทุกคนก็เป็นเศรษฐีออกไปจากงานอ้ำอ้ำหมดเลยนะคะ
อ๋อใช่เขาแจก
ใช่ค่ะทุกคนขายของงานพี่อ้ำอะค่ะได้กันคนหนึ่งแบบมหาศาลเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้ำแกก็อยากให้ทุกที่อะค่ะพ่อค้าแม่ขายอะรู้สึกมีความสุขแล้วรู้สึกเออเขาเรียกว่าเออได้กำไรเยอะๆไอ้เนี้ยค่ะแกก็เลยต้องดูทุกทุกเม็ดไอ้เนี้ยก็เลยอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างไอ้เนี้ยค่ะนะคะอันนี้
ก็แสดงว่ายืนยันว่าที่ทำมาเดือนที่แล้วไม่ได้กำไร
ค่ะ ก็ยังไม่ได้แบ่งยังไม่ได้คุยกันเลยไอ้เนี้ยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ทราบใครพี่ตี
เออ
ตายแล้ว
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ทราบค่ะ
แล้วพี่เอเป็นไงบ้างด้วยความที่เราให้คำปรึกษาเขาแล้วตลาดมันออกมาเป็นรูปร่างสำเร็จคน
ค่ะ พี่เอดีใจตรงไหนรู้เปล่าพี่อ้ำออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านแล้ว เอฟ ซี พี่อ้ำหรือว่าทุกคนที่รักพี่อ้ำได้มาเจอไอ้เดียอย่างนั้นอ่ะไม่ทราบว่ามีโอกาสไหนที่ให้ทุกคนได้เจอกับพี่อ้ำไอ้เดียเพราะทุกวันนี้พี่อ้ำก็
อ่าอ่า
เหมือนอยู่แต่บ้านตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขแล้วทุกคนก็มีความสุขเหมือนมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะว่าพี่อ้ำได้เจอคนที่พี่อ้ำรักและเขารักพี่อ้ำเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
อ๋อแสดงว่าทุกคนบ่นคิดถึง
ใช่ทุกคนบ่นคิดถึงแล้วพี่เอก็หาวิธีอยู่แล้วและแม่พี่อ้ำก็บอกอยากให้พี่อ้ำออกไปนอกบ้านบ้าง <laughs> เพราะทุกวันนี้พี่อ้ำอยู่แต่ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวค่ะก็รู้สึกดีใจที่พี่อ้ำแบบว่าได้มาทำงานแล้วก็ใส่ใจทุกวันวันไหนที่ไม่มาโทรตลอดเวลาบอกว่าอ่าพี่เอ
เออเออเออ เออ
สลับกันนะเดี๋ยวน้องอ้ำไปห้าวันอีกสามวันอ้ำไม่ได้ไปพี่เอต้องไปช่วยดูนะไปตรวจอะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็ไปด้วยแล้วก็เปิดร้านเออครัวบ้านเอด้วยก็เลยไปเรียกลูกค้าด้วยแล้วก็ไปช่วยดูงานพี่อ้ำด้วยสองอย่างควบคู่กันไปเดี๋ยวค่ะ
อ่า เป็นโครงการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะเป็นโครงการแลกเปลี่ยน
อย่างไรคนมองว่าตลาดล่าสุดมีนายทุนมาร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ
พี่พก
อ๋อพี่พกเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวค่ะสปอนเซอร์
เอาขยับไปไหนก็ไม่ได้สื่อมวลชนจับจ้อง
ใช่ ใช่สปอนเซอร์ค่ะพี่พกสปอนเซอร์มีปนัญชิตามีมาดามฟินมีเอ่อของพี่พกไอเดียค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่พกเป็นสปอนเซอร์ด้วย
อย่างหลายคนอย่างหลายคนที่ว่าอ้าวพี่พก
ทุกคนก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้พี่อ้ำได้นะคะกราบนะคะทุกคนขาเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะพี่อ้ำชอบไอเดียค่ะ
เออ อันนี้เป็นแค่สปอนเซอร์อย่างเดียวหรือว่ามันมีอะไรที่ติยังไม่รู้ไหม
ไม่ค่ะไม่ ไม่มีอะไรค่ะเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวจริงๆพี่เอเป็นคนแรกที่พูดกับพี่พกด้วยซ้ำวันนั้นไปงานวันเกิดน้องหนูแหวนบอกพี่พกขาเนี่ยพี่อ้ำจะตัดตลาดอ้ำอ้ำแฟร์เนี่ยพี่เอขอสปอนเซอร์พี่พกหน่อยได้ไหมคะอย่างเนี้ยเดี๋ยวให้พี่อ้ำไปปิดนะคะพี่เอเปิดเดี๋ยวค่ะอะไรเดี๋ยวค่ะ
เออ อ่าแล้วพี่พกว่าไงครับ
พี่สุดท้ายพี่อ้ำโทรไปคุยดีลว่าแพ็กเกจจะเป็นแบบไหนอย่างเนี้ยขายแพ็คแพ็คหนึ่งแพ็คสองแพ็คสามอย่างเนี้ยค่ะพี่อ้ำเป็นคนจัดการเนี่ย
อ่า ด้วยความที่เคยสนิทกันมาก่อนแพ็คนี่คือราคากันเองไหมหรือว่า
พี่เอไม่พี่เอไม่ทราบเลยอะค่ะ <laughs> คือจำไม่ได้ไม่ใช่ไม่ทราบคือจำไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะจำไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เออเออ แต่ไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นไหมครับผม
น่าจะต้องถามพี่อ้ำเองไงเนี้ยค่ะเดี๋ยวพี่อาว่าตอบแทนคนอื่นเนี่ยเนี้ยค่ะ
เออแต่ แต่พี่เอรู้สึกไงว่าหลายคนลุ้นเพราะเห็นภาพตั้งแต่ซีคอนยานเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วมัน
ค่ะ เห็นอยู่เห็น เห็นอยู่แต่พี่อ้ำแกก็พาเพื่อนชายไปหลายคนนะคะแต่ละวันก็แบบเป็นเพื่อนแกเนี้ย
เพื่อน มาตูมอย่างนี้เหรอครับ
ใช่มาตูมเอ่ยพี่เอเอ่ยอะไรแบบเนี้ย
แสดงว่างานหน้าเดือนหน้าเดี๋ยวต้องไปถามใช่ไหมเดี๋ยวต้องเพราะว่าเขาจะจัดทุกเดือนนี่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะตุลานี้มีแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะ
ที่ไหนครับต้องต่อไป
เดี๋ยวพี่เอ็มน่าจะประกาศเองไอ้เดี๋ยวค่ะนะคะที่พี่เอจำได้ถ้าไม่ผิดนะคะน่าจะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะ
อ่า เออให้ไปถามวันนั้นเอา
ใช่ดีเลยตรงนั้นพี่เอจะได้ไปสะดวกพี่เอจะได้ไปบ้านพักคนชราต่อเลยเดี๋ยวค่ะนะคะ
เออโอเคขอบคุณพี่เอมากครับ
เดี๋ยวค่ะ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พี่เอ insert ครับ
ค่ะ
พี่เอมันมีกี่ อี พี อ่ะ
แปด เธอ เธอช่วยหน่อยสิเธอช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยลูกลูกลูกช่วยหน่อย อ่าโอเค
หนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องวายใช่ไหม
นี่เออสะบัด
อ่ะโอเค
เออเออเอออ่ะเริ่มค่ะอ่ะหนึ่งสองเริ่ม
ขอบคุณลูกมากนะเดี๋ยวเอาเงินเพิ่มเลยเดี๋ยว ได้เลยค่ะอาอาอา ขาค่ะ ต้องไหว้ไหมคะ โอเคค่ะ ไหวความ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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก